พยากรณ์และเบอร์มงคลนะ
ต่อไปก็จะเป็น
จ้ะ
ลายมือเศรษฐี
ลายมือเศรษฐีดีสอนทั้ง ลายมือนะครับไปให้แล้วก็สักลายมือเป็นทั้งไพ่ยิปซีตอนนี้เรียกว่าครบสูตรเลยครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะตอนนี้แกะ แกะออก นะเดี๋ยวเราจะทาวัสลีนนะครับสองข้างเลยนะครับเพื่อ ในเรื่องของ การทาวัสลีนเนี่ยหลังจากเราแลบมือในเรื่องของยาชาเรียบร้อยแล้ว วัสลีนเนี่ยมันทำให้ลื่น นะครับทำให้ลื่น เวลาเราสักเข็มเนี่ยเราจะต้องมีถ้าเราไม่ใช้วัสลีนเนี่ยนะ เข็มกับ นะ สิ่งที่เราสักเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยลื่นแล้วมันจะมีผลช้าหนืดมันไม่ดี
อืม ค่ะ
นะครับมันจะทำให้เราสักแล้วแบบ ไปไม่ได้ไกลอ่ะนะแต่ถ้าสักแล้วเราใช้วัสลีนเนี่ยมันจะทำให้เข็มกับตรงนี้ลื่น ลื่น มันจะสักง่ายขึ้น นะเพราะมือของคนเราฝ่ามือคนเราเนี่ยมันมีความหนืด นะลองไปถ้าเกิดไม่ใช้วิสลีนช่วยเนี่ยโอ้ อ่านะถูมือ ถูมือถูมือเรา ก็จะเซฟเข็มตามที่บอกนะครับเข็ม กับเครื่องนี้ก็จะต้องนะครับในเรื่องของ เข็มเวลาเครื่องนี้เขาจะไม่ไม่เหมือนกับเครื่องไร้สายเครื่องไร้สายเขาจะนะครับเซฟให้เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูปรับเข็ม นะครับสำหรับกรณีที่ใครใช้เครื่องแบบนะครับมีสายนะครับเครื่องนี้โดยเฉพาะ โดยตรงนะครับการสักของอาจารย์มงคลเป็นการสักแบบนะครับ เขาเรียกว่านะครับพิธีให้เกิดสิริมงคล เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการตั้งจิตอธิษฐานเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมของคุณวรรณาตมกลาง นะ ก็จะช่วยให้ในเรื่องของนะครับสิ่งที่ดีอ่ะตั้งจิตนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสามประสิทธิ์ปียังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาโมกรุณาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราและตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นทุกๆคน การท่องสิ่งตรงนี้จะทำให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและคุณวรรณาตมกลางจะประสานเป็นสิ่งต่างๆเป็นความดีช่วยเหลือผู้คนต่อไปจะไปสักจะไปทำอะไรต่างๆให้ผู้คน เจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภมีการเงินมีชื่อเสียงโด่งดัง คาเตสิคาเตสิกิงกรณาคาเตสิอหังปิตังชานามิชานามิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิด รวมถึงสัตว์ที่มีพิษอสรพิษสิ่งต่างๆไม่สามารถทำร้ายกายกล้ำสิ่งต่างวรรณาตมการจะไปได้ทั่วสารทิศทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีมีความรักมีความสุขประสบความสำเร็จเธอสาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะเปิดเทวดา
ใช่ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้
ค่ะ
สิ่งที่เป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้นการสัก ซึ่งบอกว่าเส้นของคุณวรรณาเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย นะครับ เราจะสักเส้นชีวิตให้ยาว
ค่ะ
ขึ้นมาด้วย เพราะว่าคุณวรรณาเนี่ยเส้นจะเป็นเส้นขาดขาดนะครับ ในเรื่องของเส้นชีวิตคือคือใจร้อนปุจจาตรงนะครับ เส้นวาสนาเราก็สัก เสริมเส้นที่สวยอยู่แล้วของตัวเรามีเพิ่มพุ่งขึ้น
ค่ะ
ให้ถึงนิ้วกลาง แล้วก็สักเพิ่มเส้นเกียรติยศเส้น ชื่อเสียงเส้นอาทิตย์แล้วก็เส้นพุธเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเป็นสิริมงคลตรงนี้ตลอดไปนะครับ การสักของอาจารย์มงคลก็จะใช้เข็มเบาๆไม่แรงเขาเรียกว่าไม่เจ็บนะครับ สีก็เป็นสี นะครับ สีผสมที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เพราะฉะนั้นมันจะไม่ร้ายแรงนะครับ ก็สักเป็นพิธีเป็นสิริมงคล คนเราเนี่ยเวลาสักเราจะมีความรู้สึก สุขใจในช่วงเวลานี้ นะครับ ดูเซฟเข็ม อ่ะแค่นี้นะ
ค่ะ
ก็ผมอีกนิดนึงประมาณเนี้ย
ค่ะ
นะไม่ยาวเกินไป อ่ะ ใส่สีสีก็นะครับ ผสม อยู่ในกรวยสีแหวนสีตัวเนี้ยนะครับอ่ะ ก็จะมี ก็มาดูการสักของเรานะครับ ก็จะเริ่มจากเส้นชีวิตตัวเนี้ย
ค่ะ
ให้ยาวขึ้นมาประกบกับเส้นชีวิตของคุณวนาที่มีอยู่แล้วนะครับอ่ะมือข้างนี้ออกเล็กนิดหนึ่งนะครับ จะได้มีอาจารย์มงคลจะได้ออกไปนิดถอยหลังไปนิดหนึ่งจะได้มีที่แบบเวลาเรา
ค่ะ
นะครับก็ ดูนะครับ ดูดสีขึ้นมา อ่านะ ปาดสีนะครับอ่ะ ดูนะครับเส้นชีวิตของคุณวรรณาตรงกลาง ให้เส้นชีวิต ไปประจบกับ เส้นที่เรามีอยู่แล้วเดิม อ่ะนะ ต่อไปนี้ชีวิต ก็จะดีมากขึ้น
จ้ะสาธุค่ะ
ถ้าเราเห็นเส้นของเขาบกพร่องตรงไหนเราใช้เติมให้เส้นดีขึ้น
ค่ะ
เช่นเส้นชีวิตเขาขาด ไม่ยาว เส้นที่ดีสมบูรณ์เนี่ย จะยาวสวย เติมเต็มให้กับเขาหรือบางทีเส้นเขาแตกรุนแรงเราก็บอกว่าต่อไปเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเติมเส้นที่ดีให้กับเขา บางทีเนี่ยคนเราเนี่ยพอมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันบกพร่อง
ค่ะ
แล้วเราแก้ไขให้ดีเนี่ยจิตของเขาจะมีความรู้สึกมีความสุข ได้รับการแก้ไขได้สิ่งต่างๆอ่ะเส้นวาสนานะครับ เส้นพระเสาร์เรียกเส้นวาสนา ต่อให้ยาวประจบกับเส้นวาสนาที่สวยอยู่แล้วนะครับเส้นที่สวยประจบกันเข้าหากัน เราสามารถสักทับเส้นที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นได้ แต่เราไม่นิยมสักตัดเส้นที่เขาดีที่เขามีเพราะฉะนั้นเราต้องไปออกแบบ ถ้าเขามีเส้นที่เป็นยังไงเราก็ต้องดูเส้นวาสนาเส้นพระเสาร์
ค่ะ
นะครับเส้นวาสนาของคุณวรรณานะครับพุ่งขึ้น นิ้วกลาง นิ้วกลางคือหลักทรัพย์การเงินการทองนะครับอันนี้ก็มีที่ดีอยู่แล้วเราก็ประจบชนเข้าไปให้เป็นเส้นที่ดีขึ้นไปอีก
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
มันทั้งสุขทั้งถามว่าเจ็บไหมก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ทนได้
อืม
แต่ว่าถ้าในขณะที่อาจารย์สักแล้วเราคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆอ่ะมันก็จะมีความสุขกับการสัก
จิตของคนเราเนี่ย
จิตใช่ค่ะ
มันคือการสักเนี่ย
ค่ะ
ทำให้จิตใจของคนที่มาสักเนี่ยเขารู้สึกมีความสุข
ค่ะ
ความสุขนี่แหละที่มันจะพาให้เขาเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
นะครับนี่คือเส้นเกียรติยศ
หนูหนูรู้สึกหนูเป็นคนที่กลัวเข็มนะแต่ว่า
จ้ะ
หนูสักกับอาจารย์แล้วหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขอ่ะเพราะหนูคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆหนู่คิดถึงเรื่องการเงินคิดถึงเรื่องชื่อเสียงคิดถึงเรื่องชีวิต
ใช ใช่
คิดถึงแต่สิ่งที่ดีแล้วหนูก็จะไม่เจ็บ
เนี่ยแหละคือคนเราเนี่ยเวลาถ้าเขาคิดเองเขาจะกังวลใจ
ค่ะ ใช่
ตัวนี้เหมือนเรียกขวัญเรียกกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
พอขวัญกำลังใจเขาดีเนี่ยเขากลับไปเขาก็ไปมีความสุขค้าขายพูดคุยกับใครดี
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นปริศนาบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ที่อาจจะต้องอาศัยคนที่มีวิชามีความรู้เปิดทางเปิดให้
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราพูดเป็นหลักวิทยาศาสตร์ความเป็นจริง
ค่ะ
มันทำให้เราสบายใจพอสบายใจเนี่ยพลังมันเหลือเฟือเลย
ค่ะ ใช่
จะไปค้าขายไปทำอะไรเนี่ยแหละ
ค่ะ
หลักมนุษย์
ค่ะ
มันจะมีความรู้สึกตรงนี้และประกอบกับวิชา
ค่ะ
เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีนะครับมันก็จะเป็นตัวช่วยนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีนะครับเส้นพุทธ
จ้ะ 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 ค่ะ
นะเส้นพุทธเส้นที่สวยก็คือยาวขึ้นก็ต้องดูว่าเขามีเส้นเดิมๆของเขาไหม
ค่ะ
ถ้าเขามีเส้นเดิมๆของเขาเราก็ดูเติมกับเส้นเดิมๆของคุณวนาเนี่ยเส้นพุทธมันจะเป็นเส้นเล็กๆบางอยู่ใต้นิ้วก้อยเห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถออกแบบได้เต็มที่เลยคือยาวตั้งแต่ต้นเลยถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยเป็นนักออกแบบด้วยลายมือเวลาเราไปดูเราไปสักใคร
จ้ะ <laughs> จ้ะ จ้ะ
สังเกตเติมแล้วก็สร้างในสิ่งที่ขาดหรือเพิ่มหรือว่าต่อถ้าคนที่เขาไม่มีเราทำง่ายๆเลย
ค่ะ
คือตั้งแต่ต้นนะครับข้างล่างขึ้นมาหาข้างบนแต่ถ้าเขามีเลยเราก็ต้องออกแบบ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ อ่า มันจะให้ความสุขความรู้สึกที่ดี
ใช่ ก็มีเจ็บแหละแต่ก็ไม่มาก
จ้ะ
เรานึกถึงความสุขแล้วเราจะลืม
ใช่ เข็มแต่ละเข็มเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช้แล้วทิ้งเลย อ่ะ ข้างนี้
เสร็จแล้ว
นะ อ่ะ ข้างนี้นะ <laughs> นี่ดูนะ
ค่ะ
ข้างนี้เราต้องสักนิ้วก้อยมาก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเราสักตรงนี้ไปมันจะลบ เห็นไหม ถ้าเราสักตรงนี้ไป
ค่ะ มันจะลบ
เราจะ เราจะวางมือลำบาก
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบดูนะครับ เส้นพุทธ เส้นพุทธช่วงนี้มันจะยากหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งใจช้าๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรช้าๆปุ๊บมันก็จะง่ายขึ้น ก็คือค่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเนิน
ค่ะ
ค่อยๆไป เส้นพุทธก็คืออยู่ยาวไปถึงนิ้วก้อย ค่อยๆ ช้าๆไปมันก็ขึ้นได้ การได้เห็นการสัก มันก็จะให้เราจำแล้วก็ไปใช้วิธีสิ่งต่างๆ เนี่ยแหละ ลูกศิษย์ลูกหาเรามี เราก็จะได้ลูกศิษย์ลูกหา
สาธุค่ะ
ใช่ ประสบความสำเร็จสักไปแล้ว เส้นพุทธบอกเขาว่า
ค่ะ
เป็นคำพูดคำเจรจาวาทศิลป์สติปัญญา
ค่ะ
เส้นพุทธก็คือเส้นสื่อสารนั่นเอง คนที่มีเส้นพุทธที่ดี การสื่อสาร การพูด การคุย ก็จะทำให้ทุกอย่างทุกสิ่งดี เส้นวาสนาก็คือทรัพย์ การเงินการทองให้เจริญรุ่งเรือง เส้นอาทิตย์ก็คือชื่อเสียง ความสำเร็จความกตัญญู
ค่ะ
สามเส้นรวย สามเส้นตัวนี้ก็ทำให้เกิดความมั่นคง ใครเขาขาดใดเส้นที่เราสอนไป คนที่เขาเจออุบัติเหตุบ่อย เราก็สักเส้นกากบาทให้กับเขา หรือว่าเส้นช่วยชีวิตให้กับเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า อันนี้ก็คือเส้นเกียรติยศนะครับ เส้นเกียรติยศก็คือเส้นอาทิตย์
ค่ะ
จะอยู่บริเวณนิ้วนางนะครับ ขึ้นตั้งแต่ข้อมือ นะครับ ขึ้นมาหา นะครับ นิ้วนาง เส้นที่ยาวสวย แต่ตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่ายาวเท่านั้น คือบางคนเขามีเดิมๆของเขาอาจจะเป็นสั้นๆหรืออะไรเราก็ออกแบบได้
ค่ะ ค่ะ
เส้นอาทิตย์ ชื่อเสียงเกียรติยศ ความสำเร็จชัยชนะ สิ่งที่ได้มาด้วย ความมั่นคง ศักดิ์ศรีนะครับ บางคนเขาออกแบบตัวของเขาสั้นก็ได้ ถ้าเขามีเส้นเดิมๆของเขานะครับ อ่ะ นี่คือเส้นวาสนานะ ก็จะสักอ้าว
ยาวเลย
เส้นวาสนาของวันนาเนี่ยสวย เนี่ยจริงๆเห็นไหมพุ่งขึ้นอย่างนี้เลยเห็นไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับนี่
<laughs> สาธุค่ะ
หนาปึกเลยเส้นวาสนาเนี่ยหนาปึกเลย
เออ จ้ะ
สับเส้นเดิมให้ชนกับเส้นเดิมของเขาที่มี นะครับเราก็เติมอาจจะคดเคี้ยวหรืออะไรก็ไปตามที่เรามีแหละ
ค่ะ
นะครับ ตามเส้นเส้นบางทีนะครับของเขาเดิมๆเขาสวยอยู่ก็เอาไปตามนั้นแหละ
แต่เส้นวาสนาชัดอยู่เนาะมือนี้
ชัดมากมาขอบอก
<laughs> แล้วไม่แตก
เออได้เห็นจังจะของตัวเองยัง
เห็นแล้ว
เส้นวาสนาตัวเองนี่สวยอ่าค่อยๆอ่าช่วงนี้น่องนิ้ว
ชัดมากโอ้
ค่อยๆนะ
จ้ะ
อ่าสบายให้มันคลายก่อน นะครับ ให้พุ่งขึ้น อืม
อ๋อ
พอเวลาเราได้ทาน้ำมันทาอะไรเนี้ยเราจะเห็นชัด
ชัดเลย
ยิ่งมีแสงตัวเนี้ยอ่ะ
ใช่
ต่อไปเส้นชีวิตเนี่ยนะครับเห็นไหม
โอ้โห ค่ะ
คุณวรรณาจะแตกหน่อยนะครับ
ขาดแตก
ผมก็จะออกแบบดูซินะ อ่าเอาให้เส้นตัวนี้มันมาชนแล้วกันนะ
จ้ะ
เอามาชนตรงนี้สักนิดหนึ่ง
จ้ะ
นะ อืมมันเส้นที่ใจร้อนนะ
<laughs> ให้ให้ใจเย็นลงใช่ไหมอาจารย์
ให้เย็นลง นะครับก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว
จ้ะ
มาเจออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็เย็นขึ้นแล้วเย็นแล้วแหละ
อ่าใจเย็นแล้ว เมื่อก่อนนี่ไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้คนเรา ถ้าเจอกันในช่วงเวลายังไม่เหมาะสมมันก็ยัง
จ้ะ
แต่อะนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเอาเส้นตรงนี้ออกมาประจบกับเส้นที่ขาดแล้วกัน
จ้ะ
นะครับ อืม
อันนี้ก็ปล่อยมันไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเส้นความสงบ
จ้ะ
เส้นหลักดีเส้นมือซ้ายนี่ตัวเราเลยอะ
จ้ะ
นะครับอืม ตอนนี้ก็เย็นขึ้นมีสติขึ้นประสบการณ์มันพาให้ทุกคนน่ะ
ค่ะ
ได้เย็นได้สงบทุกคนทั้งอาจารย์มงคลทั้งคุณวนาตมกลางทั้งอะไร
ใช่
นะมันก็จะได้ดี
จ้ะ เมื่อก่อนร้อนมากจ้า
อืมร้อน ไม่สวย อ่ะ ไม่เป็นไร สงบนิ่ง ดูให้กล้องโชว์สิ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเอา กล้องเข้ามาใกล้ๆนั่งสบายๆเรา เดี๋ยวค่อยเอากล้อง เทเวลานี้นะครับอืม
เหลือตั้งเยอะ
เราก็จะทิ้งนะครับ
ทิ้งอย่างเดียวเลย
ทิ้งอย่างเดียวครับของใครของเขานะครับมีกรวยมีถ้วยนะครับมีเข็มขวดเราก็จะทิ้งตัวนี้เพราะฉะนั้นการกะประมาณ
นี่ ค่ะ
สีคนหนึ่งต่อพอดีพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะ เอามาอยู่ใกล้ๆดูสิ สามเส้นรวยตอนนี้มีเส้นชีวิตเพิ่มขึ้นมาเพราะว่า
มีแล้วค่ะ
อ่าเฮงๆนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปณิทายินดียะอินดูสามประสิทธิปิยามะมะครับเตสิครับเตสิกิงกรณาครับเตสิอหัมปิตังชนมิชนมิเพียง
สาธุ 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 สาธุค่ะ
สาธุรวยรวยรวยเฮงเฮง
รวยรวยรวยชื่อเสียงโด่งดังไกล
ใจ